เอาบอลลูกไม่ปวดฉี่เลยนะ
สำหรับคุณก็
กุหลาบ
ยังกุหลาบแดงกำลังอ่า กำลังบานที่อายส่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ละมอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้ อย่าไล่ลาปัญหาเช้า และพี่ขอฝากให้เจ้า
รอในกลุ่มแล้วจ้าครับผม
และพี่ขอฝากให้เจ้าตามเมื่อบัดย้ำไกล
เจอกันนะครับในกลุ่มนะครับ
ไปต่อ
เบิร์ดอะไร
ให้ส่งคืนอย่ารอช้า
<laughs>
อย่าบอกว่าสัตว์เนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง จัดให้แล้วนะครับผม
เขามัน
ของมันตรีบอก
อุ้ยหลอกมาได้เลย
อืมลองยากอยู่ได้เพลง ดื้อดื้อดื้อตอนในกลุ่มแล้วครับ ครับผม
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ตัว
ชับชับ
ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
ขนมจีนซาลาเปา
ฝากใจดวงนี้
มีคนขายถั่วมาเนาะ
ที่มัน ละเมอ
ซื้อถั่วเนี้ยสิบบาท
ทิ้งเธอไม่มีวันลืม
ไป ที่มอ
มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา
อ่า
ฝากไปกระซิบหัวใจ เบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคง ผ่อนคลา
สวดสวด
ผู้ใดขายบักม่วงขายอันขายบักม่วงยามาทางนี้เลยเด้อ
ย
หิวเข่าแล้ว
<laughs> หล่อจังลูก
ผู้ใดเต้นอยู่หน้าเวทีตอนนี้คือประหยัดเสียเด้อแกไว้เอฟเอล
ไป ไป
สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์น้องจำน้ำเตือนสายมันถือดอกไม้มาให้ซื้อยังคิดบางครั้งเท่านั้นคุยกันแค่หัวนุตักปากพิงเพียงลาม
จำได้หรือว่าลืม
ไปรับมาได้
น้อง
หรือบอก
สาถึงที่พอวันนั้นในไอ
เอฟซีภูเก็ตซื้อบัตรกลุ่มปิด
หัวใจพี่มอบแก่นางกุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์
ซื้อบัตรกลุ่มปิดรอชมแล้วขอบคุณครับ
ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไหมจันก็ยอมซ้อมบันไดสิลงบันไดสิลงกระจอมกันถึงฟ้า
นี่มีแดนเซอร์แล้วนี่
กระต่ายยังปรารถนา
กระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันใดจันทราจะหล่นลงพื้น ดิน
ทีวีขอ
ขอคอยต่อไป
แม้มันจะไม่เอาไหม
ไม่สิ้นความหวัง
เออจวด
กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง
โน่สู้สู้
วันไหนเขาชังเจ้า จงคืนมา
ไอ้ครับคือประมาณน้ำมาแล้วครับ
ตายจะบอลดิ
ยังยัง
เอาบอท่านหอด
โดนตี จับชับ
พอนแม่พร ขาดเต้าอัพจะครบแกงมาแล้วครับมาแล้วครับ เกินมาบ้านเอา
ขึ้นมาบ้านเดินสร้างมาเก่า
ก็เห็นหน้าเจ้าละเกินเจ้าอย่ารอ
อย่ารอให้คิดพ่อคนส่งเด้อนะให้คิดพ่อคนส่งเด้อนะ การให้คืนเด้อน้องให้
เอาท่านไหนไปแช่อยู่
ไอ้ทรง
ส่งคื
ต้องฝากเอากระเป๋า
นเด้อนางน้อง
พ่อแม่ ครับ ไปแช่อะไร
ให้อย่างขอรอเมียพี่เผลอ
รอเมียพี่เผลอของบ่าวโน่แล้วก็น้องนะครับ หนึ่งบัตรหนึ่งเพลงนะครับหนึ่งกำลังใจนะครับผม
ครับจะไปลองมาเลย
แม่ติ๋วซื้อเพิ่มอีกสิบใบโอนพรุ่งนี้ขอบคุณครับ
เย้
ไอ้ผมมันสิมีซื้ออยู่ไม่ติ๋วหรอกสิบ นี่ใช่ละเลขสิบ นี่ใช่ละนี่นี่ บวกเพิ่มสิบ
โอเคครับ บวก
ปรบมือ
สิบนะครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ติ๋วนะครับ
อะไรเนี่ยโอนแล้วนี่
ขอบคุณครับผม
แม่ทันสุดาโอนแล้วนะครับสองใบขอบคุณคร
แม่ธัญญาขอบคุณครับ
ับ
เพลงต่อไปครับผมมา
แม่บ้านเนี่ย
เพลงเพื่อชีวิตครับ
จวดจวดครับ
เพลงเพื่อชีวิตของบาโลครับ
เออ
เขาลองให้เขาโดยเฉพาะครับเพลงนี้
มอบให้
มอบให้ได้พิเศษ
บ่เคยลองอีกเลย
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันกับแบ่งปัน
เออ
เวลาไปหาสาวใหม่เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา
แค่อะไรครับ
รอหน่อยนะ
ไอ้คิ้วสั่งเบิ่งดูของเจ้าน้ำหนักมันตรงบ่
พี่จะไปหาพี่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ
อ่านแน่นอนหกสิบหกแล้ว มันตรงบ่
เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยปาเคยปล่อยหัวใจลอยล้อเวลาพี่บางทางสองยังเอาไปในเจ้าหัวแค่สองคนหักกันมานานโดนบ่มีเราเห็นเอา
น้ำหนักไปก็ที่ล่วงลงหักแต่
เจอสาวให้ไม่แค่ใคร
พี่หนึ่งใบนะครับ
ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าเธอมีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า
ธีระชัย ธีระชัยหนึ่งใบนะครับ
คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึก
เรียบร้อยนะครับ
น่ารักขอบคุณครับผม
ซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ
แล้ว บางขึ้นเพ้อเพ้อไป
ใช่แล้ว
บาง
บางคืน
ไปแล้วไปแล้วไปเลยเรา
ขึ้นเพ้อเพ้อไปเลยเราบางขึ้นเพ้อเพ้อไปเลยเรามาถึงเจ้าเนื้อแต่เห็นทำว่าจำเพียง
แล้วครับว่าขามใจพี่สกิดหัวเขาทำบิดแต่ก็ยังมีใด
วันใดถ้าโอกาสมี
มา
พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็แม่พี่เหมือนกัน
ความสัมพันธ์สองเราอยากกลัว
ส่งหลักฐานมากันรัวๆเลยแอดรับมาไหวมานะ
ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่า
อ๋อแอดรับไหว
นี่
ทรมาน
เจอแล้วครับหนึ่งใบ
ยังต้องการตาหวานอย่าน้อ
กัน กันยังกับน้องมา
ยใ
กันยา
พี่กัญญานะครับ
จ
เป็นจังไหนจะว่าเป็นแม่อาย
เป็นจังไหนถือว่าเป็นแม่อายเป็นจังไหนถือว่าเป็นแม่อายบอกเถิดกับไปเออไป
พี่กัญญาหนึ่งใบหนึ่งใบนะครับขอบคุณครับ
อี รอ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 พี่จะรอเจ้าไปโรงพยาบาล
ไอ้เตยไปใส่
คิดถึง
เอานี่ดิมีใบจดไปนี่
แม่สองใบค่ะ
ทุกแรง
ระดานัทบอก
โซ
ส่งหลักฐานกันมารัวๆไอ้เตยไปใส่บุ
อ่าแม่ระดานัทสองใบนะครับผมระดาบอก จักอ่านถือว่าถือดิ
อัพไปนี่อัพ
สองใบขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับผมไอเกินไอเกินเพลงนี่เห็นไหม
ขอบคุณบัตรทุกใบนะครับ กำลังจดนะครับ
เพลงอีหยังวะละ
<laughs> สี่คูณร้อย
ละอกพ่อตายบ่อายเบ้า
เพลงนี้ยังอ่ะ
เนี่ยอยากกินเหล้าขาวบ่อายเบ้าขอเงินแน
พระเอกไม่ตีลองมวนเนี่ยแม่ติ๋มเพิ่มหนึ่งใบค่ะ
่
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ับ
ขอบคุณคร
ับ
ขอบคุณครับ
ับผม
ขอบคุณแม่ติ๋มวิภารักษ์นะครับ
แม่ตีพ่อเลยเลย
เอาแต่
แม่ติ๋มกลางเต็นท์หรือเปล่า
พระเอกแม่ตีลงมวนแถวนะ
ส่งหลักฐานมาแป๊บเดียวเต้าไม่หายไปไหนแน่นอนครับสามนาทีอยู่ท่านนี่
ก่อน
เดี๋ยวโอนค่ะ
ดังแน่น
เอาไหมเอาไหม
ได้เลยครับอุ้ยแม่บัวลาห้าใบนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณยังไงขอบคุณยังไงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่บัวลานะครับผม ลูกหมูอยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆนะครับเขามัตรีครับอ๋อยี่แปดนี่
สอดแจ้งเลยไหมล่ะ
ก่อนลำเพลินดังแน่นแน่น
แม่จินห้าใบ
แค่นจะลอยอยู่ข้างใน
แค้นเจ้าลอย อยู่ข้างใน อยู่ใส่นออำคา
ขอบคุณแม่จินนะครับ
ยางรอหา
ห้าใบนะครับ
แข้งเครื่องใจยังลา
ลา
ถ้ายังน้องบอกพี่
โน บบอกพี่
หนีก็หนีอยู่หน้า
ขอบคุณ
หนีก็หนีอยู่หน้า
ขอบคุณแม่ แม่บัวลาแล้วก็แม่จินนะครับห้าใบนะครับ
สิขึ้นบ้าน
ต้าไม่ช่วยหนึ่งใบพวกนี้โอนไปให้ครับขอบคุณครับแม่พ
ผู้ บ่มีโอ้ยแฟน
แม่พ
ยอม
อาย
ยอมอีกหนึ่งใบนะครับ
แอดรอตรงนี้ครับ
ผิด จังใด
น้องโอ
น้องคนไข้
ใคร โอ้โอ้
ใคร
โอ้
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 โอ้ยนอ เออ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 นอ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกใบนะครับมีแต่คนอ้วนๆแท้ว่าท่านคนอ้วนของมาเม่น
ละนา
พี่แม็กพี่แม็ก
ผู้ใด เฮ้ยบ่เบิ่งยังของเนาะ
เนี่ย
ตันคือหมูนี่
อ๋ออันนี้อันนี้คือไว้ก่อนนั่น
อันคือคนเบิ่งดีเออ
อืมแม่นี่เนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่บัวลาแม่จินนะครับคนละห้าใบนะครับ ซื้อแล้วจ้าขอบคุณครับ สวัสดีค่ะแม่เพิ่งมาครับ
โอ้ยคำน้ำเบิดลงแล้วยังแน่เนี่ยเอา
ขอบคุณครับ
กรีดน้องโน่ร้องเพลงเพอมาก เอฟ ซี ค่ะนี่ฝากโน่ฝากโน่ร้องลบลิขสิทธิ์ด่วนครับแล้วท่าน
ขอบคุณครับผม
อาร์ บี เพจ อาร์ บี ออนไลน์ไลฟ์ซื้อบัตรได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
ไอ้คือไหนเนี่ย
คนนอกคนมารู้ตนกันเลย
ตั้งลงไปคบคนไม่เฉยแต่ที่ไม่เคยไปเจอกันสักทีแฟนผีอยู่นานให้บ้านเป็นซาว่าเฮากี่ห่างผู้ให้ทั้งเก็บทั้งเหม็นเป็นน้ำมีหยังจังกานี้อายก็หน่อยบ่เคยปล่อยกูเข็นน้องเห็นมีพี่ก็ยังรักใจ สังเกตที่ตัดโยนให้มาสังขารที่ตัดโยนให้ไก่มีผู้นี้เป็นน้ำผู้ใดห้องให้จนสร้างทั้งวันทั้งคื
ไล่แนวนอนก็ได้กล่องบ่พอกันมาสั่น
น ยืนยังคือเลย
แล้วนะ
คือลากาลอยปวดได้โอ้โกคนตำต่อยเย็นก่อยไฟแห้งโชคชะตาสารนอกันแก่งกันกันกันแก่งเฮือหัวอับปากนี้แหละครับคนทางสั่งเป็นกำเอ่ย
หน้าขาลอยวันนี้โอ้ จวด
เฉียงระบงจำตลงวันโกม
ขอบคุณแม่สำลีนะครับหนึ่งใบนะครีับ
ฟันผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไฉนจะมาฟังลำนี้ไป เฉยๆกับเถิดนะไม่ว่าอะไรมันเหมือนเคยถูกคนเย้ยใจหดหู่หูตาเมื่อโม
คือรอแทนลูกเขยมาสั่น เอามันคือนี้ยังนี่
คนก็ไล่
เสียหัวได้เสียใจน้องยอมต่อรักแกขอได้บ่อยากจะแฟนคนได้หักขอฝากขอฝากพัฒนาหมู่คนซาจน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 ผู้จนจนคนงอกันให้ขึ้นมาดีกันซาบ่ว่าเลยทางอายบ่ว่าเลยทางอ
ฮะ นี่เดี๋ยวคนก็ไล่ขึ้นนี่วัน อ๋อ แม่ แม่สำลีหนึ่งใบเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับผม
าย ที่แม่ว่าอยากบอกให้
ขอบคุณแม่สามีคุ้มวันนะครับ
แม่พี่แม็กบอกว่าไล่แนวนอนก็ได้กล่องบ่พอกันนะ
อันนี้แบบอันนี้สี่คนเอง
บูลลี่เหรอ
เจ้าของภาษาไล่ผู้เดียวเต็มหน้าจอภาษา
ในวันที่อากาศไม่ดียังมีพี่ชายที่หน้าตาดีอยู่นะนี่
เฉียบ
พี่รอแท้ลูกเขยว่าซั่นไอ้โน่
พูดได้ล่ะ
บ่รู้
ไปกันต่อครับพร้อมกับ
บัญชี อาร์ บี ใช่ไหมครับใช่ครับผม
ใช่ครับผมมาเชียร์อาบีครับ
ต้องต้องดูชื่อให้แน่ชัดนะครับก่อนโอนนะครับระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับผม ดูชื่อบัญชีก่อนโอนด้วยนะครับเดี๋ยวจะไอ้นี่นะครับ ระวังโดนหลอกนะครับ
เบิ่งจางปางฟ้ากำไฟทางอีสานกินหัวตาหวานเป็นอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือสินั่งน้อง